มื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อจ้า สดๆ จ้าพี่น้องจ้า ใสๆ งามๆ จ้า มาลุ้นกันจ้า โอ้ บ่ค่อยหมานเท่าปานใดจ้ะนี่ มาลุ้น โอ้ มีหอยเข้านำพร้อม ได้อยู่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งค่ะนี่ มาอีก มาลุ้นอีก มาลุ้นอีกจ้า มาลุ้นกันอีก ว่าจะหมานบ่ โอ้ โอ้ ออกแล้ว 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 กุ้งไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ หมานอยู่จ้า นี่ค่ะ อู้ย ตัวนี้หมานขนาดนี่ อู้ย พุ่น อู้ย เยอะแยะเลย ตัวนี้เต็มเลย ลุ้นอีกจ้า นี่ค่ะ ลุ้นอีก เบิ่ง หมานบ่ อุ้ย โอเคอยู่ค่ะ โอเค หมานหมานจ้าพี่น้องจ้า นี่ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอยู่เฮือนเนาะค่ะ เฮามาลุ้นกันจ้า นี่ว่าสิได้บ่ สิโชคสิหมานบ่นี่ค่ะ แต่ละบั้งจ้ะพี่น้องจ้า มาลุ้นกันจ้า ว่าสิได้บ่
อุ้ย หมานเนาะ โอ้ คือหมานแท้ว่ามึงนี่บ่
นั่น มีทั้งหอยนำพร้อม หอยก็มี ตัวนี้ก็หมานอยู่จ้า นี่ค่ะ ที่เอายามล่าสุดค่ะ หมานอยู่จ้า ไอ้นี่ก็ได้อยู่ ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้า ใส่ประมาณพี้เด้อค่ะ จั่งสิได้เนี่ย 50 กระบอก 50 ขวดค่ะ นี่
40 ขวด
40 เหรอ
44
44 ขวดว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิได้น้อยได้หลาย เคาะออกเบิดทุกบั้งละจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะ มีแต่โตใสๆ งามๆ ค่ะ โดนเติบแล้วค่ะ บ่ได้ไปใส่ค่ะพี่น้องคะ จากคลิปพุ้นละค่ะ เป็นต้นมาแหละ บ่ทันได้ไปใส่เลย มื้อนี้ไปใส่งามๆ เลยจ้า สดๆ เลยค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามช่องแม่น้องปอยพี่ปามเนาะจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า